ถ้าใครอยากได้ก็คอมเมนต์มานะครับ คอมเมนต์มาแล้วก็เดี๋ยวก็จะแจก ผมก็จะส่งส่งฟรีเลยนะ ส่งฟรีเลย ก็โอเคครับ ก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็ เป็นวันดีนะครับ ก็ฉลอง หนึ่งพัน sub ของผมนะครับ ก็ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะครับ ที่คอยคอมเมนต์คอยกด subscribe กดติดตามผมนะครับ ก็ขอขอบคุณจริง ๆนะครับ ก็ วันนี้ก็ ไม่มีอะไรนะครับ ก็ผมก็จะมาขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่คอยกดติดตามคอยคอมเมนต์คอยให้กำลังใจผมนะครับ ก็วันนี้ก็ถึง หนึ่งพัน subscribe นะครับ ก็ถึง หนึ่งพัน ผู้ติดตามนั่นแหละครับเพื่อนๆก็ขอบคุณเพื่อนๆมากเลย ก็อันนี้ก็จะมีเสียงรบกวนหน่อยนะครับ เพราะผมมาถ่ายแอร์พอดีอยู่เนี่ยครับ ข้างอยู่ข้างศาลาเนี่ยครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับ ก็ ก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้วเนี่ย ก็ขอขอบคุณแล้วกัน เออ ไม่มีอะไรมากนะครับ เดี๋ยวก็ จะมีของมาแจกนะครับเพื่อนๆเห็นไหม นี่นะครับ ก็ผมก็จะมีของมาแจกนะครับ ก็จะเป็น แคม Msx ลูกเดิมนะครับ สำหรับลูกเดิมนะฮะนี่เป็นลูกเล็กนะครับ อ่าแคม ของแคมก็มีสำนักนะครับ แต่ผมขอไม่บอกสำนักเขาดีกว่า ผมก็จะแจกนะครับ เป็นผมเน้นนะครับ เป็นของลูกเดิมนะครับ เอาไว้ใส่สำหรับลูกเดิมแคมเป็นแคมซิ่งครับแคมซิ่ง ลูกเดิม แล้วก็ คือว่าที่ผมเปลี่ยนที่ผมที่ผมไม่ใส่นี่ก็ก็เพราะว่ารถผมมันทำลูกนะครับ มันทำลูกลูกลูกใหญ่ขึ้นนะครับ ก็เลยใส่แคมเดิมแต่แต่มันไม่ได้นะครับ ถ้าใครอยากได้ก็ มาคอมเมนต์นะครับ มา มาทายเลขท้ายสองตัวท้ายของผมนะครับ อ่าเลขเลขบัตรเลขบัตรประชาชนนะครับ ถ้าใครทายถูกเลขท้ายสองตัวนะครับผมถ้าใครทายถูกก็เดี๋ยวผมก็จะไปกดบอกเลยนะครับ ในคอมเมนต์นะครับ ถ้าใครทายถูกผมก็จะไปแบบว่า บอกว่าให้ inbox ผมมาแล้วเดี๋ยวผมก็จะขอที่อยู่อะไรแล้ว ผมก็จะส่งไปให้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนจากใจจริงนะครับ ถ้าถ้าสำหรับคนอยากได้นะ ถ้าคนไม่อยากได้ก็ไม่เป็นไรโอเคนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนจากใจจริงมากๆเลยนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ผมไม่ได้อัดคลิปมานานมากนะเพื่อนๆ ก็ดู สภาพก็คือไม่ได้อัดคลิปมานานแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะครับ จากใจจริงนะครับ ก็ถ้าใครอยากได้ก็คอมเมนต์มานะครับ คอมเมนต์มาแล้วก็เดี๋ยวก็จะแจก ผมก็จะส่งส่งฟรีเลยนะ ส่งฟรีเลยอันเนี้ยส่งฟรีเลยแค่เอาที่อยู่มาให้ผมอย่างเดียวใครอยากได้ก็คอมเมนต์เลขท้ายสองตัวบัตรบัตรประชาชนผมนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ โอเคนะเพื่อนๆนี่ครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับนี่ อันนี้คือบัตรบัตรประชาชนผมเลยนะครับนี่ เห็นไหมกล้องมันจะโฟกัสไหมเนี่ย นี่นะครับ ผมจะให้ทายเลขท้ายผมสองตัวนะครับ ถ้าเกิดว่าใครทายถูกก็ ถ้าเกิดใครทายถูกนั่นแหละผมก็จะไปเดี๋ยวผมก็จะไปเฉลยเลยผมก็จะแบบว่าให้เขา inbox มาให้ผมมันจะใครใครทายถูกนะจะสำหรับคนที่อยากได้นะครับ ผมเน้นนะครับเป็นแคม แคมลูกเดิมนะครับ แคมลูกเดิมนะครับ ลูกของ M นะครับ ของเวฟร้อยยี่สิบห้าของ M นะครับ แคมลูกเดิมนะครับ ผมเน้นเลยนะครับ แคมลูกเดิมเป็นแคมซิ่งนะครับ ก็ใครอยากได้ก็เป็นแคมแคมแต่งแคมซิ่งนั่นแหละครับ ถ้าใครอยากได้ก็ คอมเมนต์มานะครับ ใส่แค่เลขมาก็พอเลขสองตัวเลยครับ เลขสองตัวท้าย ใส่มาใครถูกเดี๋ยวผมก็จะ inbox ไปหาเองนะครับเดี๋ยวผมจะทักไปบอกเอง โอเคนะครับเพื่อนๆก็ขอขอบคุณจริง ๆนะครับ ก็ถ้าเกิดถึงอีกหนึ่งหมื่น sub นะครับ ถึงหนึ่งหมื่น sub ผมก็จะมาแจกอีกนะครับ ก็ตอนนี้ก็อยู่ที่พัน sub อยู่นะครับ ก็แค่พัน sub ก็พอแล้วนะครับ ก็ ผมก็แบบว่าซาบซึ้งเลยนะครับ โอ้โห ก็ขอบคุณจริง ๆ นะครับ ก็ ถ้าถึงหมื่น sub ผมก็จะมาแจกพวกอะไรอะไรอีกนะครับ อ่าก็คลิปนี้ก็ขอไว้แค่นี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมไปกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ กดติดตามผมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เวลาผมมาแจกของอะไรก็เพื่อนๆก็จะได้แบบว่าจะได้รู้กันนะครับ ว่าผมมาแจกของอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ขอบคุณจริง ๆ เลยนะครับ ก็ไม่มีอะไรเลยนะครับ ก็คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับ ก็ขอบคุณจริงๆครับ ไปเลยนะครับ
Yeah. I don't believe in destiny. I just do what's best for me. Don't listen to my enemies, they're just full of jealousy. Yeah, this legacy, you gon' see what's left of me. You gon' see success in me. You.